ทางผู้อำนวยการฝ่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนซึ่งท่านดูแลทั้งหมด 12 จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมมุกดาหารด้วยนะครับครอบคลุมไปจนถึงจังหวัดเลยนะครับท่านได้มาร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมรับฟัง สิ่งที่ท่านจะทำร่วมกันนะครับ ผม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในการเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เชื่อมโยงเครือข่าย SME Startup เครือข่ายธุรกิจโคเนื้อนะครับซึ่งมี สหกรณ์การเกษตรหนองสูงเป็นหัวขบวนซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญชำนาญด้านนี้ ท่านเดินเส้นสายนี้มาหลายปีผมจำได้ตอนผมเป็นผู้จัดการสาขาเป็นผจ.ผมก็ได้มาดูมารับฟังของท่านเพื่อเอาไปแนะนำเกษตรกร ที่จะมาเชื่อมโยงกับท่านนะครับท่านก็ฝ่าฟันจากเริ่มต้นมา
และสถาบันเกษตรกร จัดทำโครงการเชื่อมโยง SME และ Startup กับเครือข่ายธุรกิจโคเนื้อ ให้สถาบันเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ตลอดจนผู้ประกอบการ SME ผู้เลี้ยงโคเนื้อ ผู้ผลิตวัตถุดิบอาหารสัตว์ ผู้รวบรวม ผู้แปรรูป มาพบปะแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ เกิดการสร้างเครือข่ายธุรกิจ รวมทั้งการวางแผนการตลาดร่วมกัน เป็นการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขัน การลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มรายได้
อยู่นะครับประสานงานในการเชื่อมโยงในกระบวนการสหกรณ์ซึ่งต้องร่วมมือกับทางสหกรณ์ทางกรมปศุสัตว์กรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อที่จะให้องค์กรของเกษตรกร นั่นก็คือพี่น้องเกษตรกรในภาคชนบทซึ่งเรามีปณิธานร่วมกันที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นด้วยกัน พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงของภาวะการค้าการขายของโลกที่จะมากระทบประเทศไทยด้วยครับ